สวัสดีนะคะเพื่อนๆนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอการ live สดนะคะ หน้าจอวิดีโอของเรานะคะหรือเกมนะคะ ลงบน Facebook และ Youtube นะคะครั้งนี้ก็จะได้ทั้ง2อันแล้วนะคะเมื่อครั้งที่แล้วลงไปเป็นตัวเบต้าได้แต่เฉพาะ Facebook นะคะแต่วันนี้จะมา สอนดาวน์โหลดที่ Steam ลง YouTube ได้ด้วยนะคะแล้วก็ Facebook ได้ด้วยก็อันดับแรกนะคะให้เข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะถ้าใครกดผ่าน จาก YouTube มาตรงนี้นะคะมันจะมีรูปเข็มทิศอยู่ข้างล่างนะคะให้กด รูปเข็มทิศเพื่อที่มันจะพาเราไปที่ Safari นะคะแล้วก็ทำการติดตั้งถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทำการติดตั้งนะคะก็ให้กด English ตัวนี้นะคะ นี่นะคะมันก็จะพามาหน้าติดตั้งโปรไฟล์ของ FTOS นั่นเองนะคะใครขึ้นรหัสผ่านก็ให้ใส่ไปได้เลยนะคะกดติดตั้งกดติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ติดตั้ง แบบนี้นะคะก็ เสร็จสิ้นนะคะ นี่เราก็จะได้ตัว FTOS ตัวนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ FT Store ตรงนี้นะคะ เราจะเห็น Utility for iPhone สีฟ้าอันแรกเลยนะคะ ให้กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเจอตัวนี้ อันที่สองนะคะคราวที่แล้วเราโหลดอันแรกไปนะคะมันก็เลยได้แค่ Facebook นะคะ Steam Pro ตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดมาเลยนะคะทำการ install เลย กดติดตั้ง รอมันทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะมันก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะมันจะ เข้าใช้ไม่ได้นะคะให้เรามาทำการตั้งค่า นะคะแล้วก็ทั่วไป แล้วก็เลื่อนไปที่การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์ นี่นะคะ Mobi Social ตัวนี้นะคะ ก็ให้เรากดเชื่อถือเลย กดเชื่อถืออีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเข้าใช้งานแอปตัวนี้ได้แล้ว ก็ สร้างบัญชีนะคะ มันจะถามหาตัวอัปเดตตัวนี้ก็กด install ไปเลยนะคะ มันจะดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง เราก็ติดตั้งไปเลยนะคะ มันเป็น ตัวเสริมหรือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าติดตั้งไปมันจะทำให้ใช้งานได้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ลิงก์นะคะ ลิงก์ที่เอาไว้ให้ใต้คลิปเนี่ย บางครั้งมันอาจจะใช้งานไม่ได้เนาะ ต้องรอการอัปเดตนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเข้ามาแล้วดาวน์โหลดไม่ได้ก็ให้อ่านคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะมาแจ้งสถานะว่าลิงก์ตรงนี้ใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ ยังไงรบกวนฝากอ่านคำอธิบายด้วยนะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สร้างบัญชีนะคะ กรอก ID นะคะ ที่ไม่ตรงกับคนอื่นนะคะ เราก็ตั้งไปเลย อันนี้มีแล้วเราก็ใส่เป็นอันอื่น โอเค ถ้าได้แล้วมันจะติ๊กถูกตรงนี้เราก็สร้างบัญชีเลยนะคะ กดอนุญาตไปเลย ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆแอปตัวหนึ่งนะคะ ที่มีการสตรีมเกมกัน แล้วก็ เหมือนมีโปรไฟล์ของเรานะคะ ที่จะ หรือและมีการติดตาม เราสามารถไปติดตามคนอื่นๆ เพื่อดูการสตรีมเกมของเขาได้ด้วยนะคะ ก็คล้ายๆแอปชุมชนเกมต่างๆนะคะ อันนี้นะคะ ก็วิธีการ live สดนะคะ เราจะ live สดหน้าจอหรือว่าเกมเนี่ยให้กดตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเห็นแถบข้างบนนะคะ ถ้าสตรีม Facebook นะคะ วิธีการก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ให้มาทำการแตะแล้วก็อันที่2นะคะ ตรงบวกตรงนี้คือถ้าเราสตรีมเกมเนี่ย เราก็กดบวกเพิ่มเกม นี่นะคะ เราก็เพิ่มเกมไปเลย มันจะมีเกมมาอยู่ตรงนี้เราก็แตะอีกทีนึงนะคะ ก็ถ้าใครไม่ได้ stream เกมก็ stream หน้าจอเฉยๆเนี่ยก็ให้ใช้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดของวิดีโอ เราใช้อยู่ที่ กลางก็ได้นะคะ ถ้า เน็ตเราไม่แรงนะคะ อันนี้เป็นไมโครโฟนว่าเราจะเปิดไหมนะคะ อันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคนมาคอมเมนต์ นี่ในที่เรา live สดอยู่นะคะ ตัวต่อไปก็กดถัดไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Facebook ก่อนนะคะ แล้วมันจะให้เราทำการลงชื่อเข้าใช้ Facebook นะคะ ที่เราจะ live สดลงนั่นเอง ก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ นี่ตอนนี้มันก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะคะ ตั้งหัวข้อว่ายังไงก็ได้นะคะ ก็ตามที่เราจะ live สดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ stream ไปที่ wall ของฉันก็คือหน้าไทม์ไลน์ของเรานั่นเองนะ เริ่มการ stream สดได้เลยนะคะ ตอนนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามัน เริ่มทำการ live สดแล้วนะคะ ตอนนี้ขอปิด Wi-Fi ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ มันจะทำให้เน็ตเนี่ยนะคะ มันดึงกันนะคะ เพราะว่าการ live สดของเรามันเหมือนจะเป็นการอัพภาพของเราเข้าสู่ระบบ YouTube ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ดึงเน็ตกันนะคะ มันจะทำให้ช้านะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ live สดอยู่นะคะ มันจะช้ากว่านิดนึงนะคะ ถ้าเน็ตไม่แรงพอมันก็จะหลุดได้นะคะ โอเคนะคะ กด stop เลย นี่ก็เป็นการ live สดผ่าน Facebook นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู YouTube ก็เหมือนกันเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจาก Facebook มา YouTube แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เลือกเกมเหมือนกันนะคะ แล้วก็แนวตั้ง แล้วก็คุณภาพนะคะ กดถัดไปได้เลยนะคะ มันก็จะถามหาบัญชีที่เราจะทำการ live YouTube นั่นเองนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้ Gmail ที่เป็น YouTube ของเรานะคะ นี่นะคะ เป็น YouTube ของ Mesara นั่นเอง เราก็กดอนุญาตเลย เสร็จแล้วเสร็จสิ้นนะคะ เราก็ถ่ายทอดสดได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวข้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นคำอธิบาย นี่นะคะคำอธิบาย เสร็จแล้วเราก็เริ่มสตรีมได้เลย เน็ต ที่เราใช้จะต้องแรงด้วยนะคะ สังเกตดูแล้วว่าถ้าเน็ตไม่แรงเนี่ยมันจะหลุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรง stream หน้าจอของ ช่องกันนะคะ นี่นะคะ มันก็เริ่มทำการ stream ได้ หน้าจอแล้วนะคะ ตอนนี้ มันจะช้านิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่กี่ขั้นตอน ก็ ให้ลองไปดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะคะ ถ้าใครที่อยากจะลองใช้ลอง stream live สดผ่าน Facebook กับ Youtube นะคะ ก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดี